สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากิน ข้าวเลือดหมูนะครับ อยู่ที่ร้าน ข้าวเลือดหมูตราดนะครับ สาขา หน้าวัดใหม่ จันทบุรีนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงข้างถนนไปทุ่งนาเชยนะครับ ก็มากินต้มเลือดหมูนะฮะ และอีกอย่างคืออีกอย่างที่มีก็คือ จิ้มนะฮะเหมือนกินต้มเลือดหมูนะฮะเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะฮะแต่ว่าเวอร์ชัน ต้มเลือดน้ำจิ้มเลือดหมูนะฮะ นะฮะ เหมือนเวลากินน้ำจิ้มข้าวต้มปลาหรือน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะฮะ เพราะว่ากินน้ำจิ้มนี้ตลอดนะฮะแล้วใส่พริก เสียคือไม่มีน้ำส้มสายชูครับแล้วก็น้ำปลา ปลานะฮะ ร้านต้มเลือดหมูตราดนะฮะเขาก็ให้หมูสับก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ
แม่ให้นะต้นหาให้ตา
แต่มันเป็นหมูสับแบนๆ อีกอย่างที่ดีก็คือเขาให้หมูสับชิ้นใหญ่ ชิ้นแบนๆนะฮะไม่ได้ชิ้นหนา หมูสับคือชิ้นไม่หนานะฮะชิ้นแบน หน้านี้คือ อันนี้เฉพาะหมู น้ำซุปโอเคครับ สับ หมูสับถึงหมูเขาจะก้อนแบนนะฮะ แต่อร่อย ดีตรงก้อนดีตรงชิ้นใหญ่ เรามาลองชิมน้ำจิ้มเขาดูนะฮะ มันจะอร่อยแค่ไหน ร้านข้าวเลือดหมูตราดนะฮะขึ้นชื่อ ของจันทบุรีกันตราดเลยนะ อืม น้ำจิ้มครบรส หวานเผ็ดเปรี้ยวเค็ม อร่อย น้ำจิ้มครบรสอ่ะ รสชาติดีเลย ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอย่าง เลือดหมูร้านนี้รสชาติก็ ความ เอ่อเนื้อสัตว์นะฮะ เอ่อที่ใส่มาเนี่ยรสชาติก็
อยู่เองเลยแล้ว
ดีทุกอย่างค่อนข้างดีเลยนะฮะ ผมเนี่ยนะ ค่อนข้างชอบน้ำจิ้มต้มเลือดหมูมากนะฮะ น้ำจิ้มต้มเลือดหมูเนี่ยแหละ ผมค่อนข้างชอบมากๆ
ไม่ถึงลูกเลยอ่ะ
วันนี้ผมจะพามากินนี่ครับบะหมี่จัมโบ้เอเขาบอกว่าร้านนี้เขามีข้าวหมูแดงข้าวขาหมูนะฮะข้าวหมูกรอบนะครับที่ร้านจัมโบ้เอนะฮะ เดี๋ยวไปกินนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะพามากินนะครับบะหมี่จัมโบ้เอ นะครับตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบสองนาทีครับ วันนี้จะพามากินบะหมี่จัมโบ้เอนะฮะ ร้านนี้ อยู่ตรงข้าม โรงแรมเคพีแกนนะฮะ ก่อนที่จะถึงวัดไผ่ล้อมนะฮะก่อนที่จะถึงเซ็นทรัลนะฮะ ใกล้นิดเดียวนะฮะ วันนี้ผมจะพามากินนะฮะ และร้านนี้ทีเด็ดคือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะฮะร้านนี้ทีเด็ดเลยนะครับกับบะหมี่จัมโบ้เอ และอีกที่สำคัญคือร้านนี้ราคาถูกนะครับ ใครมาร้านนี้ต้องสั่งบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับ ราคาร้านนี้เริ่มต้นกี่บาทครับ
สามสิบครับ
เริ่มต้นสามสิบนะครับ
เสียงดัง
มาแล้วนะครับผมในที่สุดก็มาแล้วนะครับผมก็จะเป็น บะหมี่เกี๊ยวนะฮะ หมูแดงนะฮะเขาบอกว่าหมูแดงที่เนี่ยน่ากินนะฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นเกี๊ยวนะฮะ แล้วก็ราดน้ำหมูแดงมาให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ ให้เยอะนะฮะ
คุ้มอ่ะห้าสิบบาท
คุ้มมา
ชิมก่อนเนี่ย
นะฮะปรุงนะฮะก็ปรุง เพิ่มรสชาตินะฮะ พริกนะฮะ น้ำตาลทรายและอีกอย่างเขาไม่ห่วงพริกนะฮะ แต่ว่าอย่าปรุงเยอะนะครับ ชิมก่อนปรุงนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะฮะแต่อร่อยอร่อย นี่ครับ คนคนคนให้เข้ากัน นะครับ เยอะมาก แล้วก็บะหมี่หมูกรอบใช่ไหม ชิมนะครับ อืม เส้นหมี่เหลืองเนี่ย เขาก็มีความเอกลักษณ์เขา
ทำเอง ทำเอง
เส้นทำเองนะครับ ทางร้านเนี้ยร้านเนี้ยก็เส้นบะหมี่ทำเองเลยนะครับ เข้มข้นกลมกล่อม อืม เค็ม หมูแดง เล็กเกี๊ยว
อืมแล้วก็
อืม หมูกรอบ หมูกรอบกรอบจริง น้ำซุปครับ จัมโบ้เองอร่อย อร่อยจริงครับ นี่ครับหนังนะครับ
จานให้มันสวยๆอร่อย
อันนี้บะหมี่แห้งหมูกรอบนะฮะ รอบนี้ผมขอไม่ปรุงนะฮะกินเปล่าๆอร่อย ร้านเนี้ย บอกแล้วว่าต้องมาร้านเนี้ยอร่อยจริง ไม่ต้องปรุงก็อร่อยอยู่แล้ว เกี๊ยวหมูอร่อย แป้งบาง ไส้แน่นดีครับ กลิ่นหอมพริกไทย เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะรู้ไหม เกี๊ยวหมูเนี่ยไส้เนี่ยก็จะมีก็จะค่อนข้างมีกลิ่นหอมพริกไทย กลิ่นหอมพริกไทยเลยร้านเนี้ยเสียมาถึงไส้ ค่อนข้างอร่อยแหละ โดยรวมทุกอย่าง บะหมี่เกี๊ยวเนี่ย ค่อนข้างดีเลย สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามากิน ผัดซีอิ๊วนะครับ อยู่ที่ตลาดซุยนะฮะ เขาบอกว่าร้านนี้ ผัดซีอิ๊วราดหน้าอร่อย สวัสดีครับ นี่ครับ เราจะมาดื่มน้ำก่อนนะฮะ ฝนตกอีกแล้วน่าเบื่อจริงๆ ฝนตกหนักทั้งวันเลยวันนี้ น่าเบื่อจะตาย <laughs> วันนี้มาหาของอร่อยๆกินดีกว่านะครับ จัดไปผัดซีอิ๊วราดหน้า มาแล้วนะครับผมกับผัดซีอิ๊วนะฮะว้าวนะฮะน่ากินมากนะฮะแต่ผมขอปรุงแล้วกันนะฮะ พริก ดองพริกดอง น้ำตาลทรายฮะ ขอชิมแบบเปล่าๆก่อนนะครับว่า รสชาติจะอร่อยแค่ไหน ผัดซีอิ๊วร้านนายโตนะฮะผัดซีอิ๊วนายโตนะฮะที่ที่ตลาดซุย อืม เส้นนุ่มอร่อย ครับครับ ผัดซีอิ๊วครับ ใส่พริกนะครับใส่พริกใส่พริกดองน้ำตาลทรายนะฮะครบรสนะฮะ ครบเครื่อง ผัดซีอิ๊วตอนนี้อร่อย แล้วก็ดูเนื้อหมู นี่ฮะหมูนุ่มเนื้อหมูนะฮะ
อันนี้เหียเขาผัด
อืม คะน้า ให้มาร้านนี้เลยนะฮะ ร้านผัดซีอิ๊วนายโต ตลาดซุย ยากต้องสองมือ นี่ครับ อันนี้จะพามากินบัวลอยนะฮะ ร้านนี้นะฮะ อยู่หน้าโรบินสันนะฮะ ด้านหน้าเป็นห้างโรบินสันนะฮะ ผมเคยมากินข้าวตอนสงกรานต์ มาเล่นสงกรานต์ก็มากินข้าวที่นี่ครับ นี่ครับบัวลอยนะฮะ นี่เขาใส่มะพร้าวให้เป็นนี่เลยนะฮะ ใส่แป้งให้ไม่ยั้งเลยมะพร้าวก็ไม่ยั้ง อืม
นะ
รสชาติก็ค่อนข้างมีกลิ่นขิง อร่อยเลย ค่อนข้างมีกลิ่นหอมขิงอ่ะ อร่อยครับ แป้งนุ่ม นิ่มเลยอ่ะ คือกินแล้วสู้ฟันอ่ะ น้ำกะทิร้านนี้ก็จะเข้มข้นกลมกล่อม นะครับ บัวลอยอร่อยที่สุดในจันทบุรีต้องร้านนี้เท่านั้นร้านบัวลอยหน้าโล
ใส่ไข่